สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MetalworkingUpdate ที่เราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร รวมถึงความรู้ใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมงานตัดเฉือนโลหะสำหรับช่วง Engineer อยากเล่าวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการควบคุมความเข้มข้นของคูลแลนต์เป็นเรื่องที่ผู้ใช้งานให้ความสำคัญ เพราะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของคูลแลนต์และต้นทุนของคูลแลนต์ในการผลิตงาน ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันใน สอง ค่าที่สำคัญของคูลแลนต์ หนึ่ง ค่าความเข้มข้นของคูลแลนต์เป็นค่าที่บ่งบอกว่าต้องใช้คูลแลนต์ปริมาณเท่าไหร่ต่อการผสมน้ำในปริมาณนั้นๆ เช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีคูลแลนต์อยู่ ห้า ลิตร ในน้ำ เก้าสิบห้า ลิตร หรือ หนึ่งร้อย ลิตร หากคิดตัวเลขกลมๆ สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีคูลแลนต์ผสมอยู่ สิบ ลิตร ในน้ำ เก้าสิบ ลิตร สอง ค่าเปอร์เซ็นต์ Brix คือค่าที่อ่านได้จากกล้อง Refractometer มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ Brix ซึ่งเป็นค่าที่นิยมนำมาใช้ในการควบคุมความเข้มข้นในการใช้งาน เพราะง่ายต่อการอ่านค่า เช่น ควบคุมอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ Brix หากเราต้องการทราบค่าความเข้มข้นจริง หรือต้องใช้คูลแลนต์ปริมาณเท่าไหร่ เราจะนำค่า factor ของคูลแลนต์นั้นๆ มาคูณกับค่าเปอร์เซ็นต์ Brix ที่อ่านได้ ซึ่งคูลแลนต์แต่ละตัวค่า factor จะไม่เท่ากัน ยกเว้น soluble oil โดยทั่วไปจะเท่ากับ หนึ่ง ในเคสนี้ factor เท่ากับ หนึ่งจุดแปด ความเข้มข้นในเคสนี้จึงเท่ากับ ห้าจุดสี่ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือใช้ปริมาณคูลแลนต์ ห้าจุดสี่ ถึง เก้า ลิตร ต่อการผสมน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร โดยประมาณ ค่าเปอร์เซ็นต์ Brix ควบคุม เรามักจะเซตค่าตามค่าแนะนำและการทดลองใช้งานคูลแลนต์นั้นๆ เนื่องจากคูลแลนต์แต่ละชนิดมีคุณสมบัติแต่ละด้านที่ต่างกันไป รวมถึงลักษณะงานที่ต่างกัน โดยทั่วไปมักจะเซตอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ Brix หรือมากกว่านั้น ดังนั้นค่าความเข้มข้นคือตัวเลขจำนวนลิตรหรือต้นทุนของคูลแลนต์ที่ใช้ไป เปอร์เซ็นต์ Brix จากกล้อง Refractometer คือค่าที่มักนิยมใช้ควบคุมความเข้มข้นของคูลแลนต์และสามารถนำ factor มาคูณเพื่อหาค่าความเข้มข้นจริงของคูลแลนต์ได้ และสำหรับการเติม top up จะใช้ความเข้มข้นของคูลแลนต์ที่ต่างกันไป ขึ้นอยู่กับรุ่นคูลแลนต์และลักษณะของการใช้งาน แต่โดยทั่วไปมักจะใช้ความเข้มข้นที่ต่ำกว่าค่าที่ควบคุม และเราจะมาเล่ากันใหม่ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ MetalworkingUpdate นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางออนไลน์ของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรวมถึงสาระดีๆจากทางพวกเราครับ